3ตัวนี้ท่านจูงลงสนามได้เลยนะครับ
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นการแข่งขัน
มีฟางบอกนะ
เรา มีพระอาจารย์เป็น
โคนเขาใหญ่นะครับ
สักขีพยานนะครับวันนี้
โคนเขาใหญ่
เพราะฉะนั้นต้องมีความเที่ยงธรรม
ตอนนี้มีทั้งหมด3ตัวนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปมึงน้ำกันเลยนะครับ
ส่วนอื่นไม่ดูนะครับกรรมการส่วนอื่นไม่ดูนะครับเราดูโคนเขาอย่างเดียว นะครับ หางสวยไม่ดูแล้วนะครับ ดูโคนเขานะครับ มีไหมครับถ้าไม่มีจะนับ1 ถึง 10นะครับ มีจูงเข้ามาในสนามประกวดได้เลยนะครับ โคนเขาใหญ่ที่สุดนะครับเราจะวัดกันเห็นเลยนะครับว่าตัวไหนโคนเขาใหญ่ มันก็เอาผู้อ้วนมาจูงโพด มันก็บังเขาเงินนะ เชิญครับยังรอนะครับเรายังไม่ได้เริ่มนับนะครับ ก็พี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้สีสันในงานนะครับ ปลัดกังวานแสนดงนะครับปลัดเทศบาลตำบลกุดสิมคุ้มใหม่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดงานมหกรรมประกวดควายไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ด้วยนะครับท่าน ได้ตั้งรางวัลนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสีสันให้กับพี่น้องนะครับ
ย้ำนะครับใครที่ขอยืมกระบอกพ่นน้ำของส่วนกลางไปนะครับ
เอาข้างที่มันใหญ่นะครับเราจะวัดข้างเดียวนะครับ
ให้นำกลับมาคืนด้วยนะครับส่วนกลางก็จะใช้นะครับท่านไม่ควรที่จะไปเป็นของส่วนตัวนะครับ
เหลือตัวหนึ่งนะครับ ประกาศเป็นผู้ท้าชิงแล้วโก้เมืองเพชรมาไหมโก้เมืองเพชรมาแล้วครับอันนี้เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับ เดินทางจากจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ขอแข่งเรื่องเขาด้วยขอแข่งเรื่องเขาด้วย นี่เดินทางมาถึงคำปงเมื่อ3วันที่แล้วนะครับเดินทางมาพักที่คำปง
วัด
3วันที่แล้ว
ชิดเลยนะครับวัดในส่วนโคนเขานะครับคือชิดเลยนะครับ กรรไกรตัด กรรไกรตัดครับ เจ้าของไฟ ตัด ระวังลูกเขาดิ้นเขาดิ้น หมออันจับ
ไม่ต้องใกล้กันก็ได้ครับเพราะว่าเราใช้ วัดเอานะครับเรามีอุปกรณ์ในการวัด
อย่าไปตัดหมูไว้เฮือนเด้อ
นะครับ
โอเคนะครับไหนตัวท้าชิงมาครับ อันนี้ของเขาเองครับ
ต้องยาวกว่านี้ ต้องยาวกว่านี้นะครับวันนี้คือความยาว
เราเอาเส้นนี้วัดเลยดีไหม
ถูกต้องครับ
เราไม่รู้ครับ
อันนี้คือชื่ออะไรครับทองแท้
เอาโคนเขาเลยครับโคนเขานะครับ โคนเขานะครับ
ทองแท้แพ้เขาดินอยู่นะครับ ทองแท้แพ้เขาดินอยู่นิดเดียวนิดเดียวสูสีครับ ขอบคุณหมอบีทนะครับ ก็ตอนนี้ก็เขาดินก็ยังยืนหนึ่งอยู่
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนนะครับพี่น้อง
คือทองแท้ เขาใหญ่กว่าเขาดิน
ครับ
นะครับชัดเจนนะครับพี่น้องครับ ทีนี้เหลือไอโก้นะครับ
ตัวนี้ใหญ่
ไปดูไอโก้อีกทีนึงนะครับ เอาข้างไหนเข้า ข้างไหนเขาใหญ่
ตอนนี้ทองแท้ ของเขาใหญ่กว่านะไม่ใช่เขาดินนะ
ทองแท้ใหญ่กว่าครับทองแท้ใหญ่กว่าเขาดิน
ครับ
เอาแล้วทองแท้ใหญ่กว่าเขาดินนะครับ
โอ้เมืองเพชร
โก้น้อยกว่าเพื่อน ทีนี้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ได้ครับทะเลทอง
วัดเพชรทองนะครับ
ทะเลทองนะครับทะเลทองก็ ร่วมแข่งขันด้วยตอนนี้ยังเป็นทองแท้ยืนหนึ่งอยู่ครับไม่ใช่เขาดินแล้วครับตอนนี้ เป็นทะเลทอง
ตัวนี้ก็แพ้ทองแท้แพ้เขาดินครับ
เป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้
ทะเลทองเป็นไงครับ ผู้กองเป็นไงทะเลทอง ทะเลทองแพ้
ปรากฏว่า ความแท้นะครับเขาใหญ่กว่านะครับ
ขอเสียงปรบมือครับ โคนเขาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับ
โคนเขาใหญ่ที่สุด
ปรากฏว่าพลิกล็อกครับพี่น้องดูด้วยสายตาอาจจะคิดว่าเขาดิน ทองแท้นี่เป็นลูกใครครับเป็นลูกใคร ลูกเงินอุทัยนะครับ
ลูกเงินอุทัยครับ
อ๋อครับโคนเขาใหญ่ๆนะครับสวยงามมากนะครับเราแข่งที่โคนเขานะครับไม่ได้แข่งสัดส่วนอย่างอื่นนะครับถ้าประกวดในรุ่นของเขาเองเนี่ยอาจจะแพ้ตัวอื่นนะครับแต่เรื่องโคนเขา วันนี้เขามาหนึ่งครับเขามาหนึ่งนะครับ
เชิญมอบรางวัลเลยครับ
โอ้แพ้ไปนิดเดียวนะ สร้างสีสันสุดยอด สุดยอดสุดยอดน้องชายเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ทองแท้ได้รางวัลวันนี้ไปนะครับ 2,000 บาทแต่ว่าหลายหารหน่อยครับ อาจจะเหลือเจ้าของอาจจะเหลือไม่เท่าไหร่นะครับผม
ขออนุญาตนะครับ ฝั่งสนามนะครับฝั่งสนามผลออกแล้วนะครับ
เห็นนะครับเห็นเราชนะกันด้วย
ขออนุญาตนะครับ
ท่านนายก ทางสนามกลางมีผลออกมาแล้วครับ
มีผลออกมาแล้วนะครับเข้ารอบ15ตัวนะครับ ท่านที่ผมผ่านหมายเลขให้อยู่ต่อนะครับท่านที่ไม่มีหมายเลข ให้ออกไปพักผ่อนก่อนนะครับ หมายเลขแรกนะครับ49ครับ
49
81ครับ
87
81ครับ
81
71ครับ
71
83ครับ56ครับ
ครับประกวดคนเขาใหญ่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
82 เบิร์ดครับ 66
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
50 51